ไอ้ล่ำก็นอนหดตัวอยู่นะครับ นี่นะทุกคนไม่รู้ว่าไอ้ล่ำมานอนตอนไหนนะครับผมเนี่ยตื่นขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอมานอนตอนไหนเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคน ผมเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็เจอเด็กๆเลยนะพี่นะ ก็เจอไอ้กอล่ามกับเพื่อนมันเนี่ย มานอนที่บ้านผม ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยมานอนกันตอนไหนนะครับ นี่ทุกคนดู จักรยานแต่ละคนนะครับจอดไว้แบบนี้เลย ก็ไอ้ล่ามอ่ะมันไปนอนฝั่งนู้นนะส่วนเพื่อนเนี่ยนอนตรงเปลนะครับ ไม่รู้ว่ามันมานอนกันตอนไหนนะครับพี่ ตื่นขึ้นมาตกใจเลยนะพี่นะ มาก็ไม่เรียกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป เรียกไอ้ล่ามดูนะว่ามานอนที่บ้านผมเนี่ยตอนไหน นะครับแล้วก็เพื่อนของไอ้ล่ามก็มาด้วย นะครับ พี่ เอฟ ซี นะก็โอเคทุกคนก่อนรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคุณหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปเรียกไอ้ล่ามดูตอนนี้ก็สิบโมง นะครับ ไป นี่นะ ไอ้ล่ามก็นอนหดตัวอยู่นะครับ แปลกมากไปตรงนู้นก็มีแต่ไม่เอามานอน นี่นะทุกคน ไม่รู้ว่า ไอ้ล่ำมานอนตอนไหนนะครับ ผมเนี่ยตื่นขึ้นมาก็เจอเลยนะ แล้ว เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอมานอนตอนไหนเนี่ย ไปตื่นได้แล้วมั้ง นี่นะทุกคน เมื่อคืนน่ะเราไปหายิงปลาด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าไอ้ล่ำมันไปนอนบ้านเพื่อนนะครับ โหนอนตื่นสายนะเรา <coughs> นอนไม่อิ่มเหรอล่ำ นอนไม่อิ่ม โหนี่มันสิบโมงแล้วนะ แล้วมานอนตรงนี้ได้ไงนะแล้วไม่นอนบนเปลกับเพื่อนน่ะ
ร้อน
เอาร้อนเหรอ โอ้โหทุกคน เหลือเพื่อนอีกคนหนึ่ง อืม แล้ว มานานยัง
นานแล้ว
แล้วทำไมไม่เรียกพี่อ่ะ
เห็นว่านอนอยู่เลยไม่เรียก
อืมนอนอิ่มไหมเนี่ย จะนอนต่อไหมหรือว่ายังไง
ไม่นอนแล้ว
<laughs> โอ้ยทุกคนไอ้ล่ำนอนสบายเลยนะ มา ไม่รู้ว่ามาตอนไหน มามาตอนไหนอ่ะ
ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
เอามาก็นอนต่อเลย ไปไปล้างนุ่งล้างหน้าเดี๋ยวหาอะไรกินกัน เดี๋ยวจะไปเรียกเพื่อนกัน ไอ้ล่ำ นี่ทุกคนดูจักรยานของไอ้ล่ำ เบรกเบิกนี่หายหมดละ ก็ตอนช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียงวิบากเนี่ยครับบน ด้านบนนู่นนะครับพี่ ดังมาก นะครับ ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว นอนอิ่มไหม ตื่นได้แล้วไอ้น้อง เนี่ยไอ้ล่ามตื่นแล้วด้วย มานานยัง นิ่งเลย ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว โหทุกคน ดูรองเท้า สภาพแบบ ไม่ <laughs> ใส่ได้ไงไม่รู้นะครับพี่ ขาดหมดแล้วอะ ไปตื่นแล้วปะ เป็นไงล่ำหลับสบายไหมตรงนั้น มียุงเปล่า ไม่มีนะ โอ้ตื่นตื่นขึ้นมาพี่ตกใจเลยนึกว่าใครมาวะ เห็นไอ้วาบอกว่า มีคนมานอน ก็เลยออกมาดู ผมมาตื่นได้สักพักนึงแล้วแต่ว่าผมให้ล่ำกับเพื่อนเขานอนก่อนนะเพราะว่ายังไม่อยากปลุกนะครับพี่พี่ อืม เช้านี้อากาศสดใสแล้วก็อากาศดีมาก อืมมานอนตรงนี้แล้วไม่นอนเปรย์ มีอีกเปรย์หนึ่งไม่ไม่ยอมไปเอามานอน จะได้หลับสบายสบาย เปิดตื่นได้แล้ว ไม่อุ้ย นี่แต่ว่าวันนี้แดดเนี่ย ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะครับ โอ้ทุกคนดู แก้วมังกรพี่ รอบนี้น่าจะออกเยอะอยู่นะเมื่อคืนน่ะดอกบานสวยเลยอ่ะ มีหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้หลายลูกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็แดงแล้วด้วย ปกติอ่ะช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับพี่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย แก้วมังกร ตรงบ้านผมเนี่ยจะออกเยอะเลยอ่ะ นะครับต้องรอเป็นหน้าฝนนะพี่ เอฟ ซี จะได้กินกันเยอะเลย นะครับ หิวไหมครับ ยังไม่หิวเหรอ
ยัง
<coughs> น้องมาก็ไม่ยอมเรียกพี่ ตกใจเลย อืม เนี่ยทุกคนก็คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก ก็เจอล่ามมานอนตกใจนะก็เลยไปปลุกนะครับ แต่ก็สายแล้วแหละ ดีนะวันนี้ไม่มีเรียนอ่ะ ถ้ามีเรียนน่าจะไปโรงเรียนสายแหละ น้องไอวาก็ตื่นเช้าเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ตื่นประมาณหกโมงเจ็ดโมง ตื่นเช้ามาก ไปเดี๋ยวล่ามไปล้างมือล้างหน้า เดี๋ยวหาเดี๋ยวไปซื้ออะไรกินกัน หิวไหม อ๋อนี่คืออะไรไปผูกข้อไม้ข้อมือมาเหรอ นี่ทุกคนก็ไปผูก ข้อไม้ข้อมือมานะครับเป็น เป็นได้นะครับ ประเพณีกินข้าวห่อเมื่อวานนี้นะพี่นะ เมื่อวานนี้ไอ้ล่ำไปเที่ยวนะ ทุกคน เดี๋ยวปล่อยให้ล่ำไปล้างมือล้างหน้าก่อน นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกินกันอาจจะทำ อะไรกินกันนะครับพี่ๆ ไปล่ำ เดี๋ยวไปซื้ออะไรกินกันก่อนนะ ไปเปะ ไปจะไปเปล่า ไป เดี๋ยวผมจะเดินไปนะเดี๋ยวจะพากอลัมเนี่ยไปซื้อของกินก่อนนะครับพี่ ตรงร้านค้านี่นะ ผมเรียกกอลัมกินข้าวกอลัมไม่กินนะครับก็เลยพาไปซื้อขนมเลยอย่างน้อยตื่นขึ้นมาก็ มีอะไรลงท้องหน่อยก็ดีนะครับพี่ ไปเปะลงไปก่อนเลยไปรอที่ร้านค้านะ ก็เป็นเพื่อนของไอ้ล่ำนะครับพี่ เอฟ ซี นี่บรรยากาศดีมาก โหมะพร้าวเต็มต้นเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อของกินเลยดีกว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับพี่ เราซื้อของกินเสร็จแล้วนะพี่ ตั้งแต่ให้เจไอล่ามไปนี้แบบ คนละอย่างกันเลยพี่ หายไปหมดเลย เบรกก็ไม่มี ส่วนเพื่อนล่ามก็ขับตามหลังมาอยู่ ตามใจไม่ไม่มีเบรกนี้ขับยังไงอะ
รองเท้า
เบรกกับรองเท้าเหรอ อันนี้มันไล่เบานี่หว่าพี่ แต่ก็ล่ามันไล่เบานะครับ ใช่ไหมล่ะ ไปเดี๋ยวกินอะไรลงท้องก่อนแล้วก็ค่อย กินข้าวก็ได้เพราะว่าข้าวยังไม่สุก อะไรวะ เดี๋ยวนั่งกินกัน ไหนล่ามซื้ออะไรมาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เอ็ม ดี เอ็ม ดี หรือว่า เอ็ม ดี เอ็ม เอ็ม ดี มันคือคล้ายๆปลาหมึกเลย ใช่ไหม
ใช่
เป็นไงอร่อยไหม กินอะไรพี่ไม่กินไอ้ล่ามกินใหญ่เลยพี่ สงสัยจะอร่อย ส่วนเพื่อนไอ้ล่ามก็ซื้อนี่นะ คล้ายๆกันเลยพี่ อันนี้ก็อร่อย ล่ามซื้ออะไร เหมือนกันชอบกินแบบนี้เหรอ นี่มีลูกอมหัวใจด้วย ใช้หัวใจผมไม่รู้นะ ลมนี่ก็ทุกคนครับนานแล้วนะครับ อืมนั่งกินเลย ถ้าไม่อิ่มก็เดี๋ยวกินข้าวเพราะว่าข้าวไม่สุก ตกใจเหมือนกันนะเมื่อเช้า จริงๆเจก็นอนกันสองคนได้นะ แต่ว่าไอ้ล่ำมันเลือกไปนอนนู่นนะครับพี่สบายด้วยใต้ต้นไม้ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ให้ ไอ้ล่ำนั่งกินก่อนนะครับ นี่ทุกคน กินเลย อันนั้นพี่ขออันนี้นะ เดี๋ยวให้เพื่อนกินแล้วลูกหนึ่ง มันเย็นนะพี่แช่ กินได้ไหม
ได้
มันแข็งนะพี่แช่เย็นอะ นี่ทุกคนอุ๊ย กระโดดเลย แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ อืมหวานนะ เราแช่ตู้เย็นทีแบบ อร่อยเลยอะ แต่ว่า แต่ว่ามันจะมีน้ำแข็งติดอยู่ เพราะว่าผมแช่เย็นนะครับ อือ อือ มีน้ำแข็งด้วย อืออร่อยไหมล่ำ อร่อยถูกใจป่ะ กินเยอะๆเดี๋ยว วันนี้จะพา ขึ้นไปหาเด็กในป่ากัน กินเติมแรงก่อน ก็ต้องบอกว่าเพื่อนของไอ้ล่ำเนี่ยกลับไปแล้วนะครับพี่เพราะว่า พ่อเขาเนี่ยให้กลับไปนะมาตามนะล่ำนะเดี๋ยวเราก็ลุยกันสองคน กินเติมแรงก่อนแล้วก็กินข้าว กินแค่นี้ก็อิ่มละ ลูกเรือนี่บอกเลยนะว่าอิ่ม นะครับ อืม โอเคนะครับพี่ๆก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้เราทั้งสองด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไป อาจจะทำกับพงกับข้าวกินในป่าด้วยนะครับผม โอเคทุกคนไปไปเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
เออ